สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอพี่ย่าอยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ นี่น้องชายพี่ย่าเตะเห็ดนะคะ นางบอกว่ามันเป็นเห็ดกินไม่ได้ค่ะ อันนี้คือเห็ดก่อเห็ดดินหรือรัชชุราขอเห็ดนะฮะทุกคน อย่างงามอย่างงาม เย่ นี่จ้า
แข้งติดขา ที่เด็กเขาชอบแกล้งโยนใส่กันแล้วก็จะติด ติดเสื้อติดผ้า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยเน่าเฉย อืม อันนี้เป็นเห็ด เห็ดก่อ เห็ดก่อ เห็ดดิน น่าจะเป็นรัชชูรา อันนี้เห็ดรัชชูราเอาไปด้วย
เอาต่อไปถ้ามันชื้นๆเริ่มมาแล้วมัน
เย้ เห็ดผึ้งตีนหมี เย้ เห็ดผึ้งตีนหมี เห็ดผึ้งเนย เดี๋ยวตัดดูดิ ลองตัดดูดิ ได้อยู่ค่ะ กับเห็ดรัชชูรา
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought.